สวัสดีค่ะ วันนี้แอลจะพาทุกคนไปดูที่นาสวยมาก ทำนาได้ตลอดทั้งปีนะคะ ดินดี น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ราคาถูกมากๆค่ะ อยู่ติดหมู่บ้าน ติดถนนคอนกรีต วิวภูเขา บรรยากาศดีมากๆ เหมาะสำหรับทำนา ทำสวน ทำฟาร์ม สร้างบ้านสวน ขายยกแปลงนะคะ หก ไร่ สิบเอ็ด ตารางวา ต้องการขายด่วน เก้าแสนห้าหมื่น บาท จากเดิมขายราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตกไร่ละประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท โฉนดพร้อมโอนนะคะ มีไฟฟ้า มีน้ำประปา ติดหมู่บ้าน ติดถนนคอนกรีตนะคะ ใกล้ถนนสกลอุดรธานี หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรนะคะ ใกล้โรงเรียนดงมะไฟ สี่จุดสี่ กิโลเมตร ใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สิบเก้า กิโลเมตร ใกล้อำเภอพรรณานิคม สิบเก้า กิโลเมตร เดินทางสะดวกใกล้เมืองนะคะ สนใจติดต่อคุณแอล โทร ศูนย์ เก้า หก หก สาม เก้า เก้า หก เก้า แปด ขอบคุณค่ะ